สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม MangoMan และคลิปนี้คือการสปอยหนัง The Lucky One เรื่องราวของนาวิกผ่านศึกที่มาสมัครงานเป็นคนสวนสุดธรรมดา ก่อนชมคลิปขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับ หนังจะสนุกแค่ไหนไปดูกันเลย จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด มันเกิดขึ้นท่ามกลางสงครามณประเทศอิรัก โลแกนพระเอกของเรื่อง เป็นนาวิกโยธินของกองทัพสหรัฐ ในระหว่างประจำการ เขาได้เรียนรู้ว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆสามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้ และการเป็นทหารคืองานที่ต้องเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอน และอันตรายในทุกเสี้ยววินาที วันหนึ่ง ระหว่างภารกิจลาดตระเวนครับ เกิดการสื่อสารผิดพลาดทำให้กองทหารจากชาติเดียวกันเนี่ยสังหารกันเอง ทหารนายหนึ่งพยายามช่วยชีวิตลูกน้อง แต่เขากลับถูกยิงดับต่อหน้าต่อตาโลแกน โดยที่ชายหนุ่มเนี่ยไม่สามารถช่วยเขาได้ทัน ไม่กี่วันต่อมา เหตุการณ์พลิกผันชีวิตโลแกนก็เกิดขึ้น ขณะที่รอการเคลื่อนย้ายอยู่ เขาสังเกตเห็นเงาสะท้อนของบางสิ่ง จึงได้หยิบขึ้นมาดู และพบว่าเป็นรูปสาวสวยคนหนึ่งครับ ด้านหลังเนี่ยมีรูปข้อความเขียนไว้ว่าขอให้ปลอดภัย แต่แล้วเสี้ยววิบริเวณนั้นเนี่ยก็โดนบอมอีก เพื่อนทหารไม่มีใครรอด แต่โลแกนกลับยังอยู่ เนื่องจากเดินมาหยิบรูปใบนั้น โลแกนมองภาพถ่ายในมือ และเชื่อว่าเขาเป็นหนี้ชีวิตผู้หญิงในรูป หลังเหตุการณ์นั้น ชายหนุ่มถามเพื่อนทหารไปทั่ว แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าเธอคือใคร ไม่มีใครรู้จักเธอ โลแกนจึงตัดสินใจเก็บมันไว้ครับ เหมือนเป็นเครื่องรางประจำตัว แปดเดือนต่อมาใกล้ถึงเวลาปลดประจำการครับ เพื่อนสนิทก็บังเอิญพูดเรื่องรูปถ่ายขึ้นมา และแซวว่าโลแกนโชคดีที่มีนางฟ้าคอยปกป้อง อีกฝ่ายก็หัวเราะและก็จูบสาวในรูป เขาตั้งใจว่าถ้าผ่านสงครามนี้ไปได้จะออกตามหาเธอ เพื่อจะได้ขอบคุณหญิงสาวด้วยตัวเองทว่าระหว่างคุยกันเนี่ย พวกเขาก็โดนโจมตีอีกครั้งครับ เพื่อนสนิทดับคาที่ และก็เหมือนเดิม โลแกนเป็นเพียงคนเดียวที่รอด ราวกับว่ามีใครบางคนคอยปกป้องเขาอยู่ หลังปลดประจำการ โลแกนมาอยู่กับพี่สาวที่เมืองโคโลราโด แต่สงครามยังทิ้งรอยแผลไว้ในใจ โลแกนมีอาการหวาดระแวงครับ สะดุ้งทุกครั้งที่ได้ยินเสียงดังหรือว่าเสียงปืน แม้กระทั่งหลานชายแกล้งปลุกเขาในตอนเช้า โลแกนเนี่ยก็เข้าโจมตีแบบอัตโนมัติ รู้ตัวอีกที มือของเขาเนี่ยก็อยู่ที่คอเด็กน้อยแล้ว พี่สาวจึงแนะให้พระเอกไปบำบัดเพื่อจะได้กลับมามีชีวิตปกติ โลแกนลองหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตครับ แต่เขาก็ไม่ได้หาวิธีรักษาสภาพจิตใจ พระเอกสืบหาข้อมูลของสาวสวยในรูปที่เป็นเสมือนนางฟ้าประจำตัวต่างหาก จนได้เจอประภาคารที่อยู่ในรูป ซึ่งตั้งอยู่เมืองแฮมเดนรัฐลุยเซียนา โลแกนจึงตัดสินใจแบกเป้เพื่อเดินเท้าไปที่นั่น พร้อมกับพาซุส สุนัขคู่ใจไปเป็นเพื่อนด้วย เส้นทางจากโคโลราโดไปยังอีกเมืองนั้นก็ไม่ใช่ใกล้ๆครับ เขาใช้เวลาอยู่หลายวันหลายคืนเลยทีเดียว ทั้งนอนกลางดินกินกลางทราย กว่าจะถึงจุดหมายที่เมืองแฮมเดน จากนั้นโลแกนก็นำรูปถ่ายใบนั้น ไล่ถามชาวบ้านเพื่อตามหาเธอ จนกระทั่งพบชายคนหนึ่งในบาร์ครับ ซึ่งได้บอกว่าสาวสวยคนนี้ชื่อว่าเบธกรีน เป็นภรรยาเก่าของเพื่อนเขาเอง แล้วก็เป็นเจ้าของโรงแรมเลี้ยงสัตว์อยู่นอกตัวเมือง ชายเจ้าถิ่นถามโลแกน อยากเจอเธอไปทำไมกันเน่ะหนุ่มหล่อก็ตอบกลับสั้นๆครับ แค่อยากขอบคุณเธอน่ะ แล้วโลแกนก็เดินทางมาจนถึงกรีนแคนเนลสถานที่บริการรับฝากเลี้ยงแล้วก็ฝึกสุนัขในวันที่ได้เจอเบธครั้งแรกเนี่ยความสวยของเธอเนี่ยก็ทำให้เขาตะลึงไปสามวิเบธก็เข้าใจว่าเขาเป็นลูกค้าครับที่นำหมามาฝากเลี้ยงแต่โลแกนก็รีบปฏิเสธโดยบอกว่าผมมาจากโคโลราโดเพื่อมาพบคุณน่ะชายหนุ่มกำลังจะอธิบายทุกอย่างให้เธอฟังครับโดยจะหยิบรูปของเธอออกมาแต่ในกระเป๋าสตางค์นั้นมันก็ดันมีกระดาษที่เหมือนประกาศสมัครงานทำให้นางเอกเข้าใจผิดนึกว่าชายหนุ่มเนี่ยจะมาสมัครเป็นผู้ช่วยจึงยื่นเอกสารให้ชายหนุ่มกรอกข้อมูลโลแกนเนี่ยก็งงอยู่ก่อนที่จะเลยตามเลยเขาว่ายังไงเธอก็ว่าตามนั้นซึ่งก็เดาได้ยากครับว่าพระเอกอยากทำงานนี้เพราะว่าความสวยของเบธหรือเพราะว่าเขาว่างงานอยู่จากนั้นหญิงสาวก็ซักประวัติการทำงานของอีกฝ่ายแต่พอรู้ว่าเคยเป็นอดีตทหารมาก่อนเนี่ยเบธก็เปลี่ยนท่าทีไปเหมือนไม่อยากรับทำงานแล้วโดยเธอถามว่าทำไมคนเราต้องเดินทางข้ามเมืองเพียงเพื่อมาทำงานในโรงแรมสุนัขล่ะโลแกนก็ตอบทันทีผมเดินเท้ามาเนี่ยเบธก็อึ้งไปครู่หนึ่งครับก่อนจะขอตัวสักครู่เธอออกไปหายายเอลลี่เพื่อให้ช่วยไล่เขาไปแทนเพราะว่ากลัวว่าชายหนุ่มเนี่ยมีเจตนาอื่นแอบแฝงครับและขอให้บอกปัดไปว่าพวกเราจ้างคนอื่นแล้วแต่พอคุณยายได้คุยกับโลแกนตามลำพังเนี่ยเขาก็บอกเหตุผลที่อยากทำงานนี้เพราะว่าดูเป็นงานที่สงบดีแถมเจ้าซุสหมาที่ฝึกเองเนี่ยก็เชื่อฟังเจ้าของยายที่ดูใจดีอยู่แล้วครับแถมชายแปลกหน้าคนนี้ก็ดูไม่มีพิษภัยอะไรสุดท้ายจึงรับเข้าทำงานและก็ได้บอกหลานสาวว่าเธอเองก็คิดมากเกินไปซึ่งเบธเนี่ยก็แอบกังวลเล็กน้อยเมื่อโลแกนได้งานแล้วเขาก็ออกหาที่พักแล้วก็ได้เช่าบ้านโทรมๆหลังหนึ่งครับที่อยู่ไม่ไกลจากที่ทำงานนักส่วนครอบครัวของเบธเนี่ยพักอยู่ในบริเวณเดียวกับโรงแรมซึ่งพวกเขาอยู่ด้วยกันสามคนมีคุณยายเอลเล่เบธแล้วก็ลูกชายวัยประถมชื่อเบน เช้าวันแรกของการทำงานโลแกนมาถึงตั้งแต่เช้าตรู่จนทำให้นายจ้างสาวเนี่ยแปลกใจแต่โลแกนบอกว่าเขานอนไม่หลับเลยขอมาทำงานดีกว่าเอลลี่อธิบายหน้าที่ของเขาซึ่งต้องคอยดูแลคอกให้อาหารแล้วก็อาบน้ำสุนัขและโลแกนเนี่ยก็ขยันมากมีความรับผิดชอบสูงงานเล็กน้อยอื่นๆที่ไม่ใช่หน้าที่ของตัวเองเนี่ยเขาก็ช่วยทำหมดเช่นการซ่อมรถแทรกเตอร์ที่พังไปแล้วซึ่งไม่มีใครซ่อมได้มาก่อนทำให้ยายเอลลี่แล้วก็เบธเนี่ยเริ่มประทับใจในตัวพระเอกมากขึ้นเรื่อยๆครับ วันหนึ่งขณะที่เบธไม่อยู่ตำรวจร่างใหญ่ชื่อว่าคีธเคตันได้แวะเข้ามาที่โรงแรมและทำท่าทางไม่พอใจที่เห็นโลแกนพอรู้ว่าหนุ่มหล่อเนี่ยทำงานเป็นผู้ช่วยเบธนายตำรวจกลับหาเรื่องค้นตัวแล้วก็ตรวจบัตรโลแกนเพื่อเช็คประวัติจนได้รู้ว่าเคยเป็นอดีตนาวิกโยธินมาก่อนโลแกนก็งงครับกับไอ้ตำรวจคนนี้มาถึงก็ทำกร่างจึงบอกอีกฝ่ายกลับไปว่าตอนนี้ไม่มีใครอยู่จะฝากข้อความถึงเบธไหมคีธได้ยินเนี่ยก็หันควับเรียกเบธเลยเหรอดูสนิทกันจังเลยนะคีธโยนกระเป๋าสตางค์โลแกนคืนและฝากข้อความบอกเบธว่าเจอกันตอนสี่โมงแท้จริงแล้วคีธเนี่ยเขาคือสามีเก่าของเบธครับและมันก็ไม่พอใจที่มีหนุ่มหล่อได้ทำงานใกล้ชิดกับเธอเย็นวันนั้นเบธและลูกชายเนี่ยเตรียมไปร่วมงานเลี้ยงของครอบครัวคีธซึ่งคีธเป็นลูกชายของผู้พิพากษาคนดังของเมืองนั้นและพ่อคีธกำลังเตรียมลงสมัครเลือกตั้งเบธชวนยายเอลลี่ไปร่วมงานด้วยแต่อีกฝ่ายไม่สนใจเพราะว่าเธอไม่ค่อยถูกชะตากับครอบครัวนั้นสักเท่าไหร่เมื่อเบธมาถึงงานเลี้ยงคีธรีบถามเมียเก่าถึงเรื่องที่เขาสงสัยถ้ามีแฟนใหม่ก็น่าจะบอกกันบ้าง ซึ่งก็ทำเอาเบธงง แต่ก็ปฏิเสธไปว่าโลแกนเป็นแค่พนักงานใหม่ของเธอเท่านั้น คีธได้ฟังก็โล่งใจ แต่เขาเนี่ยก็ยังระแวงโลแกนอยู่ดี เพราะว่าจริงๆแล้วคีธก็อยากคืนดีกับเธอครับ ทางด้านโลแกนของเรา เขาพบว่าการทำงานที่นี่ทำให้เขารู้สึกสงบสบายใจ ต่างจากตอนที่เป็นทหารทำให้ตอนนี้ชายหนุ่มผ่อนคลาย และมีสภาพจิตใจที่ดีขึ้นมากว่าแต่ก่อนมากครับ ทุกๆเช้าเนี่ยเขาจะพาเจ้าซูสไปเดินเล่น และมักได้เจอกับเบธที่กำลังเล่นกับหมาของเธอเหมือนกัน เช้าวันหนึ่ง เอลลี่ชวนโลแกนมาทานอาหารเช้าด้วยกันที่บ้าน ชายหนุ่มก็เล่าประวัติตัวเองให้ฟังว่าเคยเรียนมหาลัยปีหนึ่งแล้วก็ลาออกไปเป็นทหาร แต่จริงๆแล้วเขาชอบอ่านหนังสือปรัชญา เบธที่แอบคอมเมนต์อีกฝ่ายอยู่ จึงแกล้งลองภูมิชายหนุ่ม เพราะนึกว่าเขากำลังพูดอวดตัว แต่ไม่คิดว่าโลแกนเนี่ยจะเซอร์ไพรส์กลับด้วยการอ้างถึงคำคมนักปรัชญาคนดัง และเป็นเบธเองครับที่ตอบคำถามเขาผิด โลแกนก็สอนสั่ง บางครั้งคำถามอาจซับซ้อน แต่คำตอบกลับแสนง่าย จากนั้นชายหนุ่มก็เดินเท่ๆจากไป ปล่อยให้สาวสวยอ้าปากค้าง ภาพตัดมาที่โรงเรียนของเบนครับ เขาถูกกลุ่มเพื่อนล้อเลียน เรื่องที่ชอบเล่นไวโอลิน เด็กกลุ่มนั้นบอก มีแต่เด็กผู้หญิงที่เล่นเครื่องดนตรีนี้ เด็กผู้ชายต้องเล่นกีฬาสิ เบนพยายามเอาไวโอลินคืนจากเพื่อน โชคดีที่เบธเดินผ่านมาพอดีครับ เด็กพวกนั้นเนี่ยเลยยอมคืนให้ แต่มันก็ทำให้เบธได้รู้ว่าลูกชายเธอเนี่ยโดนเพื่อนๆแซวเรื่องนี้ ตอนเย็นขณะที่โลแกนเดินเล่นกับหมา เขาได้ยินเสียงเพลงเพราะๆที่แว่วผ่านมาในป่า และก็เห็นว่าเบนเนี่ยกำลังเล่นไวโอลินอยู่คนเดียวบนบ้านต้นไม้ ทำให้ลูกชายเบธเริ่มเปิดใจให้โลแกนมากขึ้น ในบ่ายวันหนึ่งครับ คุณยายเอลลี่ขอให้โลแกนขับรถไปส่งในเมือง โลแกนก็เล่าว่าเขาอายุ ยี่สิบห้า ปี และเคยไปรบมา สาม ครั้ง ยายจึงเล่าเรื่องของหลานชายคนโตครับ ชื่อว่าเดรก ซึ่งก็คือพี่ชายของเบธ เขาเป็นทหารเหมือนกัน แล้วก็จากไปขณะปฏิบัติหน้าที่เมื่อปีที่แล้ว ยายยังบอกว่าโลแกนเนี่ยมีส่วนคล้ายกับหลานชายเธอ ยายอายุมากแล้ว เห็นการจากไปของคนในครอบครัวบ่อยครั้ง จึงพอทำใจปล่อยวางได้ แต่เบธเนี่ยยังคงเศร้า และฝังใจเรื่องพี่ชายอยู่ เมื่อกลับมา โลแกนนำกุญแจรถมาคืนที่บ้าน และได้แอบเล่นเปียโนเพลงที่คุ้นเคย เบนก็บังเอิญได้ยินเข้า ทำให้เด็กน้อยรู้สึกเหมือนโลแกนเป็นเพื่อน ที่ชอบทำอะไรคล้ายๆกัน และไว้วางใจอีกฝ่ายมากกว่าเดิม เย็นวันนั้น เบนชวนโลแกนมาทานมื้อค่ำด้วยกัน เด็กน้อยพูดถึงแม่อย่างภาคภูมิใจ ว่าเธอเคยเป็นนักวิ่งที่เก่งมาก จนได้ทุนเรียนต่อ เบธก็ออกตัวว่าแค่พอได้ และเธอเรียนมหาลัยได้แค่ปีเดียว และก็ต้องลาออกเพราะว่าตั้งท้องลูกคนนี้ โลแกนชวนเบธเล่นหมากรุก โดยมีเดิมพัน ถ้าใครแพ้เนี่ยต้องล้างจานครับ ชายหนุ่มก็เตือนว่าฉันเก่งมากนะ ทว่าสุดท้ายเป็นโลแกนที่แพ้เด็กน้อย และก็ต้องอยู่ทำงานบ้านให้พวกเขา เบนบอกความลับของโลแกนให้แม่ฟัง นั่นคือเขาเล่นเปียโนได้ แถมยังเล่นเก่งซะด้วย โลแกนก็ขอให้เบนเนี่ยเล่นไวโอลินให้ฟังบ้าง แต่เด็กน้อยก็ไม่ค่อยมั่นใจนักครับ เพราะคิดว่าตัวเองเล่นไม่เก่ง เขาเสนอที่จะเล่นมายากลแทน โลแกนกับเบนเนี่ยเข้ากันได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อครับ คืนนั้นหลังจากที่ส่งลูกเข้านอน เบนเล่าให้ชายหนุ่มฟัง พี่ชายเธอเป็นคนสอนเบนเล่นเกมพวกนี้ และทั้งคู่เนี่ยสนิทกันมาก พี่ชายของเบธเป็นอดีตนาวิกโยธินเช่นกันครับ เพิ่งจากไปในสนามรบเมื่อปีที่แล้ว ก่อนนอนคืนนั้น โลแกนนึกอยากบอกเบธถึงเหตุผลที่เขามาหาเธอ แต่เหมือนอีกใจหนึ่งเขาก็ยังลังเล เลยไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี เบธก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร รอให้ใจพร้อมก่อนค่อยมาพูดในวันอื่นก็ได้ซึ่งระหว่างทั้งคู่คุยกันเนี่ยคีธสามีเก่าของเบธก็กำลังแอบดูพวกเขาอยู่ครับเช้าวันรุ่งขึ้นเอลลี่และเบธไปเคารพศพเดรกสมาชิกในครอบครัวผู้ล่วงลับในสงครามเมื่อกลับถึงบ้านเนี่ยเบธยังทำใจไม่ได้ครับเธอระบายความโกรธกับดอกไม้ในสวนโลแกนเห็นก็รีบมาห้ามและปลอบใจให้เธอใจเย็นลงเบธเล่าถึงสาเหตุของความอัดอั้นเธอไม่รู้เลยว่าพี่ชายตายเพราะอะไรวันนี้เป็นวันครบรอบหนึ่งปีแต่กองทัพเนี่ยยังไม่สามารถให้คำตอบได้เธอยอมสละทุกอย่างเพื่อจะได้รู้ว่าพี่ชายไม่ได้ตายเปล่าโลแกนเข้าใจความรู้สึกเธอแต่ก็ไม่รู้จะช่วยได้อย่างไรจึงได้แต่กอดปลอบใจและปล่อยให้เธอเนี่ยเล่าความทรงจำระหว่างเธอกับพี่ชายไม่นานเบธก็รู้สึกดีขึ้นครับจนได้หัวเราะออกมาโลแกนก็บอกทันทีผมชอบเสียงหัวเราะคุณนะและอยากได้ยินมันบ่อยๆวันหนึ่งคีธมารับเบนไปแข่งบอลเบธก็เตือนอดีตสามีว่าอย่ากดดันลูกให้มากนักทว่าคีธดูไม่ใส่ใจครับและหลังจบเกมทุกอย่างก็เป็นไปตามที่เบธกลัวลูกชายเธอเลือดกำเดาไหลเพราะว่าเบนทุ่มเทเต็มที่เพื่อหวังจะเอาใจพ่อครับเบนอยากให้ทีมชนะจนยอมวิ่งชนกำแพงเบธเนี่ยก็เดือดใส่สามีเก่าที่ชอบตั้งความหวังอยากให้ลูกเป็นที่หนึ่งต้องเล่นกีฬาแมนๆใช้ความรุนแรงสมกับเป็นเด็กผู้ชายคีธก็สวนกลับว่าเบนก็เป็นลูกผมเหมือนกันและผมจะพาลูกไปอยู่กับผมเมื่อไหร่ก็ได้ทั้งสองก็มีปากเสียงคีธเริ่มใช้ความรุนแรงกับเบธโลแกนเลยอดไม่ไหวเขาพูดขัดขึ้นมาสั่งให้คีธปล่อยแขนเธอซะคีธก็นิ่งไปครับเขายอมทำตามแต่ดูจากสีหน้าเนี่ยมันไม่ยอมรามือง่ายๆแน่ครับเบธขอบคุณโลแกนที่ช่วยไว้และอธิบายว่าเธอไม่สามารถออกจากเมืองนี้ได้เพราะว่าเธออาจเสียลูกให้คีธไปจากนั้นหญิงสาวก็เล่าให้ฟังว่าเธอพบคีธได้ยังไงทั้งคู่เรียนที่มหาลัยเดียวกันครับคีธเนี่ยเป็นรุ่นพี่นักกีฬาสุดเท่และเบธตั้งท้องตอนปีหนึ่งเธอเลยตกลงแต่งงานกับเขาแต่พอมีลูกแล้วคีธยังไม่เลิกเจ้าชู้สุดท้ายเธอกับเขาเลยต้องแยกทางโลแกนแสดงออกชัดเจนว่าเป็นห่วงหญิงสาวและเบธก็รู้สึกดีกับเขามากขึ้นเช่นกันครับเธอเป็นฝ่ายชวนเขาออกไปดื่มเบียร์คืนนั้นทั้งคู่เปิดใจคุยเรื่องส่วนตัวกันมากขึ้นเบธก็ถามเขาว่าทำไมถึงสมัครเป็นทหารโลแกนตอบทันทีบ้านเขาเนี่ยเป็นทหารเกือบทั้งบ้านครับเขาเลยทำเพื่อปู่และพ่อของเขาจากนั้นเบธก็พาโลแกนมาที่ท่าเรือเวลาอยากอยู่คนเดียวเนี่ยเธอมักจะมาที่นี่เมื่อก่อนเธอจะมากับพ่อและก็พี่ชายเพราะว่าพ่อกับพี่ชอบตกปลาเธอเลยรักเรือลำนี้มากเพราะมันเป็นที่แห่งความทรงจำพิเศษของเธอกับคนในครอบครัวน่าเสียดายที่ตอนนี้มันแล่นไม่ได้แล้วก่อนจากคืนนั้นคนสองคนที่มีใจตรงกันบวกกับบรรยากาศที่โรแมนติกจึงไม่คิดที่จะปิดบังความรู้สึกของตัวเองอีกต่อไปครับโลแกนได้เข้าจูบเบธซึ่งอีกฝ่ายเนี่ยก็คล้อยตามอย่างยินดีชายหนุ่มหยอดคำหวานผมอยากจูบคุณทุกวันทุกชั่วโมงทุกนาทีแต่แล้วจู่ๆรถตำรวจคันหนึ่งเนี่ยก็โผล่มาขัดจังหวะซึ่งก็เป็นเพื่อนของคีธที่ได้รับคำสั่งให้แอบมาติดตามพวกเขาทั้งคู่ครับเบธเนี่ยก็หัวเสียมากก่อนจะรีบพาโลแกนกลับบ้าน เช้าวันรุ่งขึ้นโลแกนฟิตจัดครับเขาแวะไปซื้อวัสดุก่อสร้างเพื่อซ่อมเรือให้หญิงสาวส่วนเบธที่ล้างจานอยู่เนี่ยก็แอบมองเขาโดยไม่ละสายตาเลยยายเห็นก็อมยิ้มก่อนจะเอ่ยแซวหลานสาวว่าหม้อที่ล้างอยู่เนี่ยสะอาดเอี่ยมแล้วทำให้เบธออกจากภวังค์ในช่วงสุดสัปดาห์ครับเบธพาลูกชายมาพักผ่อนที่ทะเลสาบโดยมีโลแกนพาหมาของเขามาด้วยเบธยิ้มมองเบนที่ใช้เวลากับโลแกนอย่างมีความสุขตอนที่เธออยู่กับยายตามลำพังเบธเผยความลับว่าเธอเริ่มชอบโลแกนแต่ก็ยังไม่มั่นใจในตัวชายหนุ่มสักเท่าไหร่นักเพราะว่าเธอกลัวว่าสักวันหนึ่งเขาอาจจะย้ายออกไปผู้ชายก็เป็นแบบนี้หมด ฉากตัดมาในงานปาร์ตี้วันเกิดของเบนคีธโกรธโลแกนครับที่มาร่วมงานวันเกิดลูกชายเขาแถมได้ขู่เบธถ้าเธอคบกับโลแกนเขาจะพาเบนไปจากเธอโดยจะฟ้องศาลว่าเธอคบกับคนพเนจรเขาเชื่อว่าศาลต้องเข้าข้างเขาแน่โดยเฉพาะศาลที่เมืองนี้ซึ่งก็คือพ่อของคีธเนี่ยเป็นผู้พิพากษาครับและเรื่องลูกก็เป็นจุดอ่อนที่ใช้ข่มหญิงสาวได้ตลอดเบธเองก็รู้ว่าคีธเนี่ยทำแบบที่ขู่ได้สำเร็จแน่เมื่อเธอไม่อยากเสียเบนไปลูกคือทุกอย่างสำหรับเธอเบธจึงได้บอกโลแกนตามตรงและขอให้ชายหนุ่มเนี่ยออกจากชีวิตเธอครับอีกฝ่ายก็เข้าใจทุกอย่างพระเอกบอกว่าเขาเสียใจคุณควรมีชีวิตที่ดีกว่านี้พูดจบเนี่ยก็เดินจากไปซึ่งคีธมันก็ตามมาเยาะเย้ยแถมแสดงความหวังดีปลอมๆบอกว่าสามารถหางานใหม่ให้ได้งานที่เหมาะกับทหารแต่โลแกนเนี่ยก็ไม่สนใจมันเขารู้จักคนแบบคีธดีคนที่คิดว่ามีตำแหน่งแล้วจะทำอะไรก็ได้ ฉากตัดมาคุณยายเอลลี่แนะนำหลานสาวไม่ให้หลงเชื่อคำขู่ของอดีตสามีไม่เช่นนั้นเธอคงต้องยอมไปตลอดชีวิตยายให้ข้อคิดครับมันอาจถึงเวลาแล้วที่จะคิดถึงความสุขของตัวเองบ้างไม่จำเป็นต้องสละทุกอย่างเพื่อลูกทำให้เบธเริ่มกดดันกับสิ่งที่เธอเพิ่งตัดสินใจไปเพราะเธอเชื่อว่าตัวเองทำดีที่สุดแล้วคืนนั้นครับก่อนที่จะออกเดินทางเนี่ยโลแกนก็แวะมาซ่อมเรือจนมันสตาร์ทติดส่วนเบธเธอลองกลับมาคิดทบทวนดูอีกครั้งว่าจะใช้ชีวิตต่อไปยังไงในเช้าวันรุ่งขึ้นเบธก็พาลูกมาฝากคีธโดยวันนี้เนี่ยเธอมาพร้อมกับความกล้าหญิงสาวประกาศอย่างหนักแน่นว่าเธอจะสู้กับคีธรวมถึงตระกูลกฎหมายของคีธเธอเชื่อมั่นว่าตัวเองเนี่ยเป็นแม่ที่ดีที่สุดแล้วทุกคนรู้ดีถ้าเรื่องต้องถึงศาลเธอชนะเขาแน่เบธต่อว่าคีธจริงๆแล้วเขาไม่ได้อยากเอาลูกไปเลี้ยงแต่แค่อยากขวางเธอเนี่ยไม่ให้มีผู้ชายใหม่คีธถึงกับอึ้งกับท่าทีแข็งกร้าวของหญิงสาวซึ่งเขาเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนครับจากนั้นเบธก็รีบออกรถไปหาโลแกนหญิงสาวพุ่งเข้าจูบในทันทีเธอเลือกจะเติมเต็มความปรารถนาของตัวเองและขอเริ่มต้นชีวิตคู่ใหม่อีกครั้งกับผู้ชายพเนจรคนนี้ ต่อมาครับโลแกนและเบธเนี่ยก็เริ่มคบหากันอย่างเปิดเผยโดยที่เบนก็เข้ากับแฟนใหม่ของแม่ได้เป็นอย่างดีวันหนึ่งเอลลี่อยากหาคนมาเล่นเปียโนแทนนักดนตรีประจำโบสถ์ที่เจ็บข้อมือเบนรีบเสนอให้โลแกนรับหน้าที่นั้นซึ่งเขาก็ยินดีแต่ต้องการให้เบนเนี่ยเล่นไวโอลินด้วยทว่าเด็กน้อยไม่มีความกล้าจึงรีบปฏิเสธไว้ก่อนโลแกนตามเบนไปที่บ้านต้นไม้และขอให้มาเล่นด้วยกัน อยากให้เบนอยู่ข้างๆเขาเหมือนกับเพื่อนทหารเวลาออกรบที่ต้องมีคนข้างๆคอยระวังหลังให้กันเด็กชายรู้สึกสบายใจขึ้นมากครับจึงได้ยอมตกลงในที่สุดเบธดีใจที่ลูกชายเนี่ยกล้าทำในสิ่งที่ตัวเองรักส่วนคีธยังเฝ้าคอยติดตามโดยแอบดูคนทั้งคู่เพราะว่ายังทำใจไม่ได้ที่จะเสียภรรยาเก่าให้ชายหนุ่มต่างเมืองและเชื่อว่ายังมีหวังที่จะแยกสองคนออกจากกันในวันที่โลแกนและเบนแสดงดนตรีร่วมกันที่โบสถ์ทั้งคู่โชว์ความสามารถได้อย่างน่าประทับใจโดยเฉพาะเบนที่ทำได้ดีไม่มีอาการตื่นเต้นหรือไม่มั่นใจอีกต่อไปครับซึ่งก็ทำให้คนเป็นแม่อย่างเบธเนี่ยน้ำตาไหลด้วยความภาคภูมิใจในตัวลูกชายแม้แต่คีธนายตำรวจสุดกลางเองเนี่ยก็อดปลาบปลื้มในตัวลูกไม่ได้หลังจบการแสดงเพื่อนที่บาร์คนหนึ่งของคีธเล่าเรื่องโลแกนจำได้ไหมที่เคยบอกว่ามีคนเอารูปถ่ายมาถามหาเบธก็ไอ้หมอนี่แหละคีธได้ฟังเนี่ยก็ยิ้มแบบมีนัยยะในที่สุดเขาก็รู้ความลับของโลแกนแล้วเย็นวันนั้นเมื่อโลแกนกลับถึงบ้านเนี่ยเขาก็พบว่ามีคนแอบเข้ามาถึงในห้องนอนครับและก็หยิบเอารูปถ่ายของเบธไปคีธมาถึงบ้านเมียเก่าเพื่อเล่าสิ่งที่เขาสงสัยในตัวโลแกนเขาเชื่อว่าโลแกนไม่ได้มาที่เมืองนี้โดยความบังเอิญเพราะมีคนเห็นโลแกนเนี่ยออกตามหาเบธโดยถามผู้คนผ่านรูปถ่ายใบนี้คีธสงสัยเขาอาจเกี่ยวข้องกับการตายของเดรกพี่ชายของเบธไม่งั้นโลแกนเนี่ยก็อาจเป็นพวกโรคจิตที่เล็งใครไว้ก็สามารถทำได้ทุกอย่างซึ่งเบธเองเนี่ยก็เหมือนคล้อยตามครับหลังจากคีธกลับไปโลแกนก็มาถึงพอดีเบธให้โอกาสเขาอธิบายว่าทำไมถึงมีรูปใบนี้และบอกว่านี่มันของพี่ชายของเธอเธอให้รูปนี้กับเดรกก่อนที่เขาจะออกไปรบโลแกนจึงได้สารภาพความจริงที่เขาพยายามจะบอกเธอหลายครั้งตั้งแต่แรกอันที่จริงแล้ววันที่เขาพบรูปถ่ายเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากการจู่โจมกลางดึกเขาเจอมันที่พื้นพยายามตามหาเจ้าของรูปแล้วแต่ก็ไม่พบโลแกนรอดมาได้หลายครั้งทั้งที่ความจริงไม่น่ารอดเขาเลยสัญญากับตัวเองถ้ารอดมาได้เขาจะหาผู้หญิงในรูปให้เจอเพื่อจะกล่าวขอบคุณที่ช่วยชีวิตเขาโลแกนรู้ว่าหลายคนไม่มีโชคแบบเขาแต่ชายหนุ่มไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันเลยไม่สามารถอธิบายเรื่องนี้กับเธอได้ตั้งแต่แรกเบธฟังแล้วก็ช็อกครับไม่อาจยอมรับความจริงที่ว่าเธอให้รูปนี้แทนคำอวยพรให้พี่ชายปลอดภัยแต่คนที่รอดมาได้เนี่ยกลับเป็นคนอื่นความเศร้าและความไม่เข้าใจทำให้เบธขอให้โลแกนออกไปเธอทนมองหน้าเขาไม่ได้อีกโลแกนเข้าใจความรู้สึกเธอดีครับชายหนุ่มเดินออกมาแบบเงียบๆเบนที่แอบฟังทั้งสองคุยกันตั้งแต่แรกเนี่ยเด็กน้อยรีบวิ่งตามโลแกนเพื่อมอบหนังสือเล่นหมากรุกให้โลแกนก็ทิ้งท้ายกับเบนดูแลแม่ให้ดีๆนะและถอดแท็กทหารมอบให้เป็นของที่ระลึก วันรุ่งขึ้นเบธไปยังสถานที่โปรดของเธอและพบว่าโลแกนเนี่ยซ่อมเรือของพ่อให้กลับมาใช้งานได้แล้วทางด้านคีธเขาเมาหนักตั้งแต่คืนก่อนจนเพื่อนต้องมารับกลับบ้านระหว่างทางคีธเห็นโลแกนเดินในย่านกลางเมืองมันจึงจงใจหาเรื่องเยาะเย้ยแต่โลแกนเนี่ยกลับเห็นอีกฝ่ายเป็นเหมือนฝุ่นไม่ได้สนใจแม้แต่น้อยคีธหัวร้อนที่ยั่วไม่ขึ้นเลยชักปืนออกมาจ่อชายหนุ่มครับทำเอาคนแถวนั้นแตกตื่นแต่โลแกนที่เป็นอดีตนาวิกเขาปลดอาวุธอีกฝ่ายได้อย่างชำนาญทำให้คีธเสียหน้าอย่างแรงเพื่อนคีธเนี่ยก็บอกให้ใจเย็นก่อนโลแกนก็ถอดปืนอย่างช่ำชองครับเขาทิ้งท้ายบอกคีธเนื้อแท้นายไม่ใช่คนเลวคีธ ค่ำคืนวันนั้นคีธกดดันอย่างหนักเขาไปปรึกษาพ่อซึ่งพ่อเนี่ยก็รับรองครับว่าเคลียร์กับนายอำเภอให้แล้วเจ้าหน้าที่จะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเกี่ยวกับเรื่องที่คีธทำวันนี้แต่อย่างไรก็ตามคีธก็ถอดตราตำรวจของเขาทิ้งไว้แล้วออกจากบ้านแบบไม่บอกลาตัดมาที่บ้านเบธคุณยายอยากให้เบธทบทวนอีกครั้งและบอกว่ามันอาจเป็นพรหมลิขิตที่ทำให้โลแกนเนี่ยเจอรูปนั้นทว่านางเอกทนฟังไม่ได้เธอโต้กลับทันทีงั้นยายก็หมายความว่าพระเจ้าวางแผนไว้ทุกอย่างพี่ชายต้องตายเพื่อให้โลแกนอยู่ต่องั้นเหรอยายไม่ได้หมายความแบบนั้นก่อนจะเข้ากอดหลานสาวพร้อมกับบอกว่าโลแกนเองเนี่ยก็ไม่ผิดที่เขารอดมาได้นางเอกก็ร้องไห้ครับเธอพยายามทำใจให้ไม่คิดมากแต่ยังไม่สามารถปล่อยวางได้ในตอนนี้ทางด้านโลแกนเขาเก็บของเข้ากระเป๋าพร้อมจะเดินทางอีกครั้งชายหนุ่มลองเปิดหนังสือที่ได้จากเด็กชายแล้วก็พบรูปของนายทหารคนหนึ่งครับที่ถ่ายอยู่กับเบนโลแกนสันนิษฐานเขาน่าจะเป็นเดรกพี่ชายที่ตายไปของเบธชายหนุ่มนึกย้อนไปถึงเหตุการณ์ในอิรักเขาจำได้ว่าเคยเจอเดรกมาก่อนภาพตัดมาที่บ้านเบธคีธแวะมาหาเพื่อขอคืนดีกับเธอเขาสัญญาว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองและทำให้เธอมีความสุขแต่เบธเนี่ยก็ปฏิเสธแบบไม่มีเยื่อใยและขอให้คีธปล่อยเธอไปแต่คีธมันก็ไม่ยอมรับมันเริ่มขู่อีกครั้งว่าจะพาลูกชายไปจากเธอแล้วก็เรียกร้องหาเบนเบนที่ได้ยินดังนั้นเด็กน้อยก็วิ่งหนีไปบ้านต้นไม้ในป่าท่ามกลางฝนที่ตกกระหน่ำลงมาครับคีธและเบธรีบออกตามหาลูกโดยที่มีโลแกนตามไปทีหลังพวกเขาพบว่าเบนติดอยู่สะพานไม้ที่ใกล้ขาดและด้านล่างเนี่ยก็มีแม่น้ำที่เชี่ยวกรากซึ่งบ้านต้นไม้ด้านบนก็กำลังจะพังลงมาทำให้คีธต้องปล่อยวางเรื่องอื่นไว้ก่อนตอนนี้ต้องช่วยชีวิตลูกชายเขาว่ายน้ำไปถึงตัวเด็กน้อยได้ทั้งคู่ต้องกอดเชือกสะพานไว้ก่อนทว่าขาของคีธเนี่ยก็ติดโขดหินครับเขาจึงขอให้โลแกนรับตัวเบนไปก่อนโลแกนว่ายข้ามน้ำเชี่ยวรับตัวเด็กมาจากคีธแต่พอจะกลับไปช่วยเนี่ยมันก็ไม่ทันการซะแล้วครับคีธโดนบ้านต้นไม้หล่นใส่เต็มๆตัดมาหลังเหตุการณ์สงบจากความโชคร้ายเมื่อกี้เนี่ยทำให้คีธไม่รอดครับเขาจบชีวิตลงตรงนั้นพ่อคีธเองก็พูดกับโลแกนด้วยสีหน้าที่โกรธเล็กน้อยว่าขอบคุณที่ช่วยชีวิตเบนแต่โลแกนเนี่ยก็ตอบกลับทันทีไม่ใช่ผมลูกชายคุณต่างหากเสียใจด้วยเรื่องคีธ วันรุ่งขึ้นโลแกนกลับไปที่บ้านเบธเพื่อคืนรูปถ่ายของเดรกและก็เล่าเรื่องการตายของพี่ชายเธอเขาบอกเดรกเสียชีวิตตอนปฏิบัติหน้าที่เนื่องจากช่วยปกป้องลูกน้องโดยไม่คิดห่วงชีวิตตัวเองเลยเป็นการจากไปอย่างมีเกียรติและมีความหมายซึ่งพี่ชายเบธก็คือนายทหารคนเดียวกันกับที่โลแกนเห็นในตอนต้นเรื่องนั่นเองหลังจากพูดเคลียร์ทุกอย่างแล้วชายหนุ่มก็บอกลาเธอเป็นครั้งสุดท้ายเขาแค่อยากให้เธอรู้ว่าเดรกไม่ได้ตายเปล่าแต่ระหว่างที่โลแกนเดินอยู่บนถนนจู่ๆเบธเนี่ยก็วิ่งตามมาหญิงสาวยืนต่อหน้าชายหนุ่มเธอเอ่ยทั้งน้ำตาว่าอย่าไปได้ไหมอยู่กับเราที่นี่เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันแน่นอนว่าชายหนุ่มตอบตกลงแล้วทั้งสองเนี่ยก็เข้ากอดกันพร้อมกับหนังที่จบลงอย่างสวยงาม และนี่คือ The Lucky One สองพันสิบสอง สัญลักษณ์จากปาฏิหาริย์ทำคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปที่ หกจุดสี่ เต็ม สิบ คะแนนครับ ส่วน Rotten เนี่ยนักวิจารณ์ให้ไว้ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฝั่งคนดู หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใครชอบแนวนี้ก็กดบวกหนึ่งมาได้ สามารถดูเต็มเรื่องได้ที่ Apple ที วี และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ครับ อยากดูคลิปต่อไปกด sub ผม MangoMan แดนแห่งความสนุกและความมัน ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ